ไมค์ก็บ่เปิดเว้าอยู่แวบแวบแวบอยู่ แม่หยังก็สิเป็นแล้ววะมื้อนี้ มาซอยขายของแหน่ ยกแก้ว โอ๊ย สิมายกแก้วหยังยามนี้บ่แม่นเวลาเนาะ มันยังไม่ถึงเวลา บ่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 เอ้ย บ่กินได้ล่ะบ่กิน เขาเป็นคนดี เขาบ่กิน เขาบ่กิน อันเพิ่นเปิดเพลงได้นี่ก็บ่ได้อันนี้นะ เขาเป็นคนดีแล้ว เขาเป็นคนดีแล้ว บ่เสียบ่เสีย ตอนนี้เขาเป็นแม่ค้า โอ้มันหลอก สิมายกสิมาเยอะเอาหยังยามนี้บ่แม่นเวลา พู้นน่ะ บ่ <laughs> บ่มี สิพี่น้องกับไผ ก็บ่ล่ะ ก็กินดีอยู่ดีเนาะก็สิอวบขึ้นล่ะวะ กินดีอยู่ดีเนาะ บ่มีดอก โอ๊ย เขานั่งเนาะ
เอ้ยเด็กน้อยของผมเนี่ย
คนยังบ่ทันหมดไฟเนาะเขายังมีไฟอยู่ จุด ปุ๊บติดปั๊บเลย พู้นนะหมูขายเบิดล่ะ หมวกหมวกสีแดงสีบักหมากสีดาเห็นช่องบ่าวตุ้ยเอ้าก็นั่นล่ะ ของเพิ่นแบตเตอรี่เบิด <laughs>
ลงมาทันใด
ไลฟ์จนแบตเตอรี่เบิด
หายหมุนหรือยังถามเราดู
ฮะ
มันทันได้หายหมุนไปดู
จ๊ะ ของช่องเขาไปเบิ่งให้ดูว่าหายหมุนหรือยังเพิ่นลงบ่ทันได้ในตอนนั้นน่ะ เออ
ดับปุ่มเลย
เพราะว่าแบตเตอรี่เลาเบิด ก็ยังว่าไลฟ์บ่เบิ่นหูเบิ่นตา
เขาขายเสื้อผ้าอยู่